นี่แหละ
นี่ปกติเนี่ยเราก็เรียกพี่เจมส์พี่โฟร์ทบ้างแต่วันนี้เราเรียกเขาพี่ไม่ได้ครับ
จ้า จ้า ต้องเรียกว่า
ต้องเรียกว่าพ่อเออ
อ่า
พ่อ
พ่อเจมส์พ่อโฟร์ทเชิญทักทายทุกคนที่มาวันนี้หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมขอเป็นพ่อเจมีไนน์ครับ
โอ้อยาก
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าอยู่ดีๆเป็นพ่อได้ยังไง
ทำไมเป็นพ่อ
คือเราเป็นพ่อแมวมือใหม่ครับ
อ๋อ
ใช่ ของเจมีไนน์เนี่ยก็จะเลี้ยงเป็นแมวอ่าชื่อว่าอะไรครับ
ท่านหลอดจูมุที่หนึ่ง
อ่า
ไม่ไม่มีชื่อสั้นๆเลยเหรอลูกสมมติว่าจะเรียกน้องมากินอาหารแมว
จูมุจูมุ
nekko เรียกยังไง
จูมุจูมุ
อ่
จูมูจู
เชื่อมือ
า
ทำเสียงยังไงลูกจ๋าทำเสียงไง
จูจูจู
เออ
อ่า
นะครับอ่ะเชิญ
นะคะค่ะอืม
ครับผม
พ่อโฟร์ทครับ
ครับผมก็เป็นพ่อโฟนนี่แหละเป็นพ่อแมวครับใช่แมวแมวผมชื่อมันม่วงครับ
ค่ะ เออ เอ
นี
ใช่
อ่
ใช่
นะครับผม
นะคะ
พออย่างนี้เราก็ต้องอู้หล่อมากพ่อ
อ่า
หล่อมากพ่อแมว
หล่อมากพ่อแมวนะครับ
นะคะและที่ฉันชอบมากขึ้นมาร้องเพลงแม่แมวพ่อแมวด้านล่างอมยิ้มกันไม่หยุดดูไปยิ้มไปดูไปยิ้มไปชอบไหมจ๊ะ
เออ
ชอบสุดๆนะคะอืมค่ะ
นะฮะ เป็นยังไงบ้างวันนี้แหมได้มาเจอกับทุกๆท่านนะฮะในฐานะพรีเซนเตอร์ของ
อ๋อ
nekko ครับ
โอ้ดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆแล้วก็เนี่ยก็มีแมวกันอยู่แล้วทั้งสองคนนี่แหละก็ใช้ nekko ในการเลี้ยงแมวมาตั้งแต่ยังตัวจิ๊ดลิบตัวแค่นี้
อ่า
จนตอนนี้นี่โอ้โหตัวจะเท่าตัวเท่าโฟนแล้วฮะ
โอ้โห
ฮะ
โหแมวยักษ์แล้วนะอ่า
เออ
<laughs> ใช่ดีใจมากๆครับ
ใช่ครับก็เหมือน ใช่ครับดีใจเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ nekko ครับ ก็ <laughs> อย่างที่เจมบอกตั้งแต่มันม่วงตัวเล็กๆ ถ้าทุกคนไปดูใน ไอ จี อะไรเงี้ยผมจะมี ไอ จี อยู่ ก็จะเห็นเขาเรียกว่าพัฒนาการของมันม่วงแล้วกันครับเขาจะตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กตอนนี้แบบว่าอ้วนท้วมสมบูรณ์แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เออสุขภาพดีด้วย
ค่ะ
ใช่สุขภาพดี
ค่ะ
นะ
ด้วยครับ
ด้วยอาหารแมวเกรดพรีเมียม nekko นั่นเอง
คนโอ้โหตอนนี้ขนสวยตาใสปิ๊งเลยครับ
สุดๆครับ
อ่า
ไม่นะ ซึ่งแมวคนนี้เป็นแมวเซเลบนะ
ยังไง
ในไอจีคนกดไลค์หลักหมื่นหลักแสนนะเออ
ถูกต้อง
ไป follow กันนะบอกเลยคนกดไลค์มากกว่ากูอีก
ค่ะ พวกเราสองคนรวมกันยังไม่ได้มีคนกดไลค์เท่าแมวเขาเลย
นะฮะอ่ะก็ติดตามมาด้วยนะครับผม
นะคะ ถูกต้องนะคะแล้วก็เอ่อเมื่อสักครู่นี้ทุกคนก็ได้เซอร์ไพรส์ไปได้ชมไปมินิซีรีส์นะคะ
ครับ
เออ
yeah
nekko เปลี่ยนพ่อแมวมือใหม่ให้เป็นพ่อแมวมือโปรต้องถ่ายกับน้องแมวด้วย
อ่า
ใช่ครับ
เขาบอกกันว่าเนี่ยเวลาเราถ่ายทำสมมติว่าเราต้องถ่ายทำกับสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงต่างๆเนี่ยจะควบคุมได้ยากหรือว่าอยู่เหนือการควบคุมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการถ่ายมินิซีรี
เออ
โห
ส์ครั้งนี้
ควบคุมได้ยากไหมก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าก็สไตล์แมวครับ
ก็ยากยากครับยาก
ครับ
บางทีมันก็จะอ้อนบางทีมันก็จะซนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ
เราควบคุมมันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็อ่าเวลาก่อนถ่ายอะไรเงี้ยมันมี
ค่ะ
trick อยู่อะไรเงี้ย
ยังไงฮะ
เหน็บอ่า nekko ซองหนึ่ง
เนโกไว้
อ่
ใช่
อาหารแมวเลียไหม
า
ใช่
ใช่
อ่าแมว
ให้เรียก่อน
พอกล้องบอกห้าสี่สามสอง action ปุ๊บเราเรายังไม่ถ่ายเรายังไม่เล่นเราต้อง
ค่ะ อืม
แอบก่อนแอบก่อนมันจะได้อยู่กับเราอะไร
อ่า
อ๋
เงี้ยพอปุ๊บ
อ่าให้เขาได้
อ
อ่าปุ๊บแล้วก็เราก็ซ่อนปุ๊บแล้วเราก็เล่นอะไร
กลิ่นเออ
ค่ะ
อ
เงี้ยอ่า
อย่างนี้นี่เอง
่า ทำให้
ใช่
นะคะ
ทุกอย่างในการถ่ายราบรื่น
ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
เออนะฮะ
อย่างนี้เรียกว่าแมวตะกละหรือเปล่าครับ
ทำไมเอาแน่นอนแหละกลิ่นของอาหารแมว nekko เนี่ยมันแบบว่า
อาหารแมวอร่อยไง
ถูก
หอมน่ากินไง
มันหอม
ยั่วยวนอย่างนี้ไง
เออแล้วมันมี
ใช่
เออ
ซีนหนึ่งดูไม่ทันอะไรเงี้ยทำไมอยู่ดีไปเกาคางกันทำไมอ่ะ
ครับ
อืม
เฮ้ยอันนี้เอาจริงว่าตอนนี้ทุกคนเห็นกันก่อนพวกผมเห็นอีกผมยังไม่เห็นเลย
ฮะ เออ
ค่ะ
ใช่
มันมีซีนซีนที่เกาคางกันยังไงคือแมวพอแมวไปปุ๊บแล้วก็
ผม หมายถึงว่า หมายถึงผมเกาคางเจมีไนน์ครับ
เออ
ยังไงยังไงทำยังไงขอดู
เออทำยังไงนะตอนนั้นน่ะ
ขอดูอีกทีหนึ่งสิลูก
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
อืม
ตายตาย
เออ
อืม
ผมผมเกาเจมีไนน์ครับ
ได้
เอออ่ะ
หมายถึงว่าเมื่อกี้ในซีนอันไหนนะครับ
ใช่ที่แมวเขาหลุดไปไงไปแล้วปุ๊บ
ไหนดูสิ
อ่า
จะบอกมาเออ
ดูให้ชัดๆสิ
อ๋อหมายถึงไอ้ไอ้ตึ๊กอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออ
อัน
เออ
แล้วก็
นี้ไม่มี
อ่ะลองเก่าๆสิลูกเก่าๆสิลูกยังไงลูก โค้ดเก่าๆเจมีไนน์สิลูก
วันนี้ทรงทรงผมเหมือนแมวเลยนะ
เออ
เออ
เจเจเจมีไนน์กับแมวใครซนกว่ากัน
ผมซนกว่า
ซนไม่ซนไม่รู้แต่เจมีไนน์น่ารักกว่าแมวอยู่แล้ว
นี่ โอ้
นี่
ยเออ
ตายจุมุกงอนแล้ว
ตายตาย
เออ
เออ
ตายตาย
แล้วเมื่อกี้
จุมุกงอนแล้ว
ตาย
เมื่อกี้ตอนร้องเพลงเหมือน feel มันได้เลยไม่รู้คนเจมีไนน์เขาลูบหัวโฟร์ทด้วย
อ่า
เออ เขาจะคิดว่า
โอเอ๋ไงท่าโอเอ๋
โอเอโอเอนะลูกนะ
โอเอโอเอโอเอ
โอเอนะคะโอเอ
นะอ่ะก็ตะกี้เนี่ยนะอย่างที่บอกไปคือเป็นมินิซีรีส์นะครับเราได้ดูกันครั้งแรกนะครับในงานอีเวนต์วันนี้เลยนะครับแต่ถ้าทุกท่านนะครับอยากไปชมแบบเต็มๆนะฮะดูไม่ทันก็สามารถไปดูกันได้นะครับที่
ค่ะ ถูกต้อง
YouTube Channel นะครับ nekko Cat Food นะครับพร้อมกันนะฮะพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นนะฮะสามารถไปติดตามกันได้นะครับผม
ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปทั้งสองคนก็แนะนำว่าเป็นคุณพ่อแมวมือใหม่
ครับ
ครับผม
นะคะก็ช่วยเล่าเรื่องราวหน่อยกันที่เราเป็นคุณพ่อแมวมือใหม่เนี่ยกลายเป็นคุณพ่อแมวมือโปรเนี่ยมันมีตัวช่วยหรือว่ามันอะไรยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงลูก
ก็พ่อแมวมือใหม่อันนี้คือแมวตัวแรกที่ผมเลี้ยงครับ
เอองั้น
ใช่แล้วก็คือผมก็ตอนแรกๆก็ไม่รู้นี่แหละว่าต้องดูแลยังไงต้อง
ครับ
ต้องคอยเก็บเอ่ออึเก็บเอ่อ ปัสสาวะของมันยังไง
เออมีกระบะมีอะไรต่อนแรกไม่รู้เลย
ใช ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลยคือศูนย์เลยครับ
นี่ย้อนกลับไปถามได้ไหมเหตุผลที่เราคิดจะเริ่มเลี้ยงน้องแมวเนี่ยเกิดจากอะไร
ครับ มันน่ารักครับ
เออ
เอาจริงๆนะคือเออผมอาจจะไม่ได้มีเวลามากแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมกลับมาผมอยากเจออะไรที่มันมันคอยให้ energy กับเราคอยให้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าแมวน่าจะตอบโจทย์ครับ
อ่าแล้วเหตุผลที่เลือกจุมุเนี่ยคือยังไงตอนที่เราไปเจอเจอเขาครั้งแรกแล้วทำไมถึงสะดุดเลยว่าต้องเป็นคนนี้
โอ้ หล่อนะหล่อแต่เด็ก
อ๋อ
อ๋อ
หน้าตาเหมือนพ่อเลย
เอ้ย
เฮ้ย หน้าตาเหมือนพ่อจริงไหมขออนุญาตพาขึ้นมาได้ไหมคะ
เฮ้ยได้สิครับ
ขออนุญาตพาขึ้นมาไหมคะน้องค่ะขออนุญาตพาขึ้นมาได้ไหมเทียบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจมส์โฟร์ขึ้น
อย่าบอกนะอยู่ในนี้อ่ะ
เจมส์โฟร์ขึ้นมาไม่เท่าไหร่
ค่ะ ไม่ได้อยู่ในนี้ลูกจ๋าไม่ได้อยู่ในนี้นะไม่ได้อยู่ในนี้
โอเค นะน้อง น้องอาจจะตื่นเต้นนิดนึงอย่างที่ทุกคนทราบนะฮะแมว
ค่ะ
ใช่
ค่
นี่เขาเขาแบบถ้า
ใช่ใช่
ะ
อาจจะ
เออ
อุ้ยแมวผม
ไม่ชินกับบรรยากาศเสียงดัง
ค่ะขออนุญาตเรียกว่าลองดูดีกว่า
ลองดูลองดู
ขออนุญาตลองดู
ขออนุญาตเรียกว่าลองดู
แต่พอบอกว่าพาจะพาแมวขึ้นมากล้องขึ้นมาเยอะมากนะฮะเยอะกว่าเจมโฟร์อีกนะฮะเดี๋ยวก่อน
ค่ะ เออ เดี๋ยวให้พาขึ้น
คุณวันวันนี้มารอใครกันแน่ฮะ
ลองพาขึ้นมาทั้งจูมูแล้วก็มันม่วงเลยค่ะคุณเลโอนะคะเชิญเลยค่ะ
อ่ะลองดูงั้นงั้นเราค่อยๆเนาะค่อยๆเนาะจุ๊ๆกันนะจุ๊ๆเดี๋ยวเขาตื่น
จ้า
จูจู
เต้นเนาะ
จูมูเดินสองขาได้เหรอลูก
ไหมจูจู นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะเขาอยู่อยู่ในตะกร้าฮะ
อ๋ออ๋อไม่ใช่อยู่ในตะกร้า
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่แมวพวกเราเห็นคนเยอะขนาดนี้
อ๋อเหรอคะงั้นเราเดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงดีกว่าเนาะเดี๋ยวน้องจะตกใจนะคะ
นี่ไงล่ะมาแล้ว โอเค
อ่า
จ้าอุ้ย
เดี๋ยว โอเคอ่ะ
เปิดเลยใช่ไหม อุ้ย
นะฮะมีมีสายจูงอยู่นะฮะไหนพี่พี่เจมส์ลองอุ้มจูมุโชว์คิดว่าไหวไหม
ค่ะ เออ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 
อ่ะลองสาธิตวิธีการอุ้มนะฮะเราเป็นพ่อแมวนะฮะ
จ้ะ
มือใหม่แต่ตอนนี้เป็นมือโปรแล้วอ่า
แต่ว่ามันม่วงค่อนข้างจะตื่นนิดนึงนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะถ้ามีอีเวนต์ครั้งหน้ามันม่วงไม่ตื่นละเรา
มันม่วงตื่นกว่า
confirm เลยดีไหมคะ
ใช่เพราะว่าอีเวนต์ครั้งหน้ามันม่วงเป็นพิธีกรได้ละ
ฮะงั้นมันม่วงนอนดีกว่านะคะมันม่วงนอนดีกว่าเอามาแล้วท่านหลอดออกมาไหมครับ
นะ ท่านหลอดจูมูอ่ะ
ท่านหลอด
อ่า
ค่ะ
มาแล้ว
เอาละโอ้จูมูรู้งานอ่ะจูมูรู้งาน
ยากแล้ว แงะ ของผมเนี่ยแง่เขี้ยว อย่างเงี้ยละ
น้องตื่นเต้น
ยากละ
น้องตื่นเต้น
น้องตื่นเต้น
อุ้มไหมอุ้มไหม
อ่ะอ่ะ
อุ้มไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มอ่ะอุ้มอุ้ม
เออเออลองไหมลองไหมลองนะฮะขออนุญาตลองนะฮะ
จูมู ได้ครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวลองดูอ่ะมันม่วงไหวไหมถ้ามันม่วงไม่ไหวไม่เป็นไรนะให้อยู่ข้างในก็ได้
จ้า
อ่ะ
แฮ่
เฮ้ยนี่โอ้แต่
อุ๊ย
จูมูรู้งานจูมูเดินละเดินละอ่ะ
ไหนไหนไหน
เออ ทัชชิวเลย
เดินได้ใช่ไหมฮะลองเดินได้ใช่ไหมฮะ
นี่นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่จบงานต้องไปเดินหาจูมูในเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
คนขามีประสบการณ์มาแล้วกับคุณเลโอค่ะ
อ่า ใช่ฮะเคยแล้วพาแมวแมวหนีไปนะทีนี้แน่นอนว่าการเลี้ยงแมวเนี่ยเออมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายโดยเฉพาะถ้าคนที่เป็นเอ่อพ่อแมวมือใหม่
ครับผม
Yeah.
อย่างพวกเรานะฮะทั้งสองคนครับการเลือกอาหารที่ดีเนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นเดียวกันเนาะมีวิธีการเลือกอาหารนะครับผลิตภัณฑ์นะครับให้กับลูกของเรานะฮะทั้งสองคนยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับผมครับต้องมั่นใจว่าอ่าปลอดภัยครับแล้วก็สะอาดครับแล้วก็อ่าคุณภาพดีครับเวลาแมวกินแล้วก็จะสุขภาพดีครับแล้วก็
ครับ
อร่อยนะครับอร่อยด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็จะสังเกตว่าเนี่ย อ่าตัวเขาเรียกอะไรชื่ออะไรจูมุอ่าจูมุ
จูมูจูมู
<laughs> เกือบ
โธ่เอ้ยเพื่อน
<laughs> ชื่อมันยาวไงเออ
ท่านหลอดจูมูด้วย
ท่านหลอดจูมุเนี่ยกับมันม่วงเนี่ยก็จะมีอ่าสุขภาพที่ดีครับแล้วก็ขนสวยก็จะตาใสด้วยอะไรเงี้ยดูตาดีๆนี่อ้าว
เออ
นี่นะฮะ
อร่อยไหมกิน nekko อร่อยไหม
อ่ะพี่เฟิร์นเออป้อน
อ่ะงั้นวันนี้เรามาลองป้อนนะฮะเป็นขนมแมวเลียนะฮะ
อ่ะป้อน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 อ่ะ
เออเอาหน่อยเอาหน่อย
นี่อันนี้ nekko นะฮะนี่เป็น
นี่ไงนี่ไง
พรีเมียมเลยนะครับ
นี่ไงเมื่อกี้
จูมูหาย
เนโกโก
ยังไม่ยอม
ไปไหนแล้ว
นะครับ
เมื่อกี้ยังไม่ยอมจะโผล่หัวออกมามา
อ๋อนี่นี่นี่
อ่ะ
ลูกมาลูกนี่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  ค่อยๆละค่อยๆละค่ะค่อยๆละ
มัน
เออ
มันกลัวมันกลัวคนเยอะเลยดิ
อ่ะโอ
อ๋อโอเค
อ่ะเรางั้นเราเราเงียบๆให้ให้ให้ป้อนให้ป้อนแบบ
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเราลองหลับตาดีกว่าค่ะเหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ในที่นี้เนาะน้อง
เงียบ
อ่า
น้องจะได้ไม่ตื่นคนค่ะ
ๆเฮ้ยดมแล้วดมแล้วแล้วอุ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว
อ่า
เออใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ลุ้นเหมือนกันนะคะ เอ้ย
เก่งนะช่วยพ่อทำมาหากินนะ
ค่ะ
เก่ง
ชอบนะเป็นลูกกตัญญูนะเรียกว่าลูกกตัญญูนะคะ
มันม่วงเป็นไงมันม่วงเป็นไงป้อน
อะไรอะไรครับ
มันม่วงตอนนี้โอเคไหมพี่โฟส
โอเคโอเคมันกำลังแบบว่าตื่นเต้นอยู่
ค่ะ
อ่า
อ่า
เริ่ม
นะฮะ
อัน
ค่ะ
เออ
นี้อันนี้อ่า
จะชินละจะชินละนะคะจะชินละ
อ่ากิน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 
แต่
เนาะ
จุจูมุกเป็นงานมากเมื่อกี้มองไปทางผู้บริหารแล้วยิ้มนะ นะฮะ
อ่า
นะ
โอ้โห
เออ
นะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ประมาณนี้นะฮะขอบคุณนะฮะท่านหลอดจูมุนะและน้องมันม่วงด้วยนะครับ
จ๋า
อ่
ขอบคุณครั
โอเค
า
บ
อ่ะปรบมือให้น้องๆแบบเบาๆหน่อยนะคะทุกคนค่ะเออน้อง
เบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวน้องตื่นนะครับ
เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่น
ตื่น นะคะ
นะฮะอ่ะแล้วเป็นไงบ้างคุยกันต่อเรื่องการเลี้ยงแมวครับ
ค่ะ
หลังจากมีแมวมาชีวิตเรามันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
โอ้ก็เปลี่ยนไปตรงที่กลับมาที่บ้านกลับมาที่คอนโดแล้วจะเจอฮะ
ค่ะ
เออ
ใช่ก็ก็รู้สึกว่ามันก็มีคนมาต้อนรับอยู่ข้างหน้า
รู้สึกว่าไม่เหงาถูกไหม
อืม
ใช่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 แต่บางทีมันก็เมินเราเหมือนกันนะแบบเวลาเราเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะไปอ้อนมันจะจะไปเล่นกับมันซะหน่อยไม่เล่นค่ะ
อืม
แต่ตอนที่เราเหนื่อยเนี่ยโอ้โหเล่นจังเลย
รอไหม <laughs> เมื่อไหร่เราเราต้องการเขาเอาไม่ต้องการเราเหรอ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเรามีอาหารแมวพรีเมียม nekko ไปเป็น
ก็จะมาหาเราตลอด
ถูกต้องนะคะอ่ะน้องโฟร์ทล่ะลูกเป็น
ทันทีอยู่แล้ว
ครับรู้สึกว่าตอนแรกอะผมเป็นคนกลัวกลัวแมวด้วยครับแต่ว่าก็ลองเปิดใจเลี้ยงดูทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักมากเลยแล้วเวลากลับไปห้องอะไรเงี้ยเราเจอมันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเล่นกับผมหรอกครับเพราะว่ามันเป็นแมวแบบว่าสันโดษอ่าเวลามันเวลามันอยากเล่นก็จะเล่นเวลา
ยังไงจ๊ะ อืม
ครับ
มันไม่อยากเล่นมันก็จะไม่เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมเห็นว่าโหทำไมมันน่ารักขนาดนี้คือช่วงที่มันติดสัตว์อะครับพี่
อ้าว
เออ
ยังไง
ใช่
ทำไมเขาทำยังไงฮะ
ลูก
คือมันอ้อนผมเหมือนเป็นแฟนผมเลยอะ
เขาเขา
เหรอ
จริง
คิดว่าเราเป็นแมวเหรอฮะอืม
จริงผมผมผมนอนอยู่ใช่ไหมครับปกติมันก็จะไม่เล่นผมก็จะไปแบบว่าแย่ๆมันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่
อืม
ค่ะ
เล่นด้วยไม่เล่นด้วยแต่
อืม
ตอนมันติดสัตว์อะไรเงี้ยมันก็จะร้อง
อ๋อ
ผมถามว่าหิวข้าวเหรอไม่ใช่
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ด้วย
นี่ใครตอบไม่ใช่นี่เสียงใครตอบ
อันนี้ไม่น่าใช่
มันดูเหมือนว่าเออผมถามว่าหิวข้าวหรือเปล่าหรือว่า
อ่ะ
อ๋อ
อะไรหรือเปล่าผมก็คุยกับมันมันก็แบบมันก็แง่
เขาไม่
อืม
แง่อย่างเงี้ยจนตอนกลางคืนตกดึกใช่ไหมผมก็จะนอนบนเตียงอะไร
เออ
เออ
นี่มันก็แอบย่องมา
เออ
อืม
เออ
ปุ๊บนี่คือ
กระโดดขึ้นเตียง
เออแล้วไง
<laughs> อยู่อย่างเงี้ยเออแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ให้เราลูบหัวมันให้เราเกาเกาพุง
เออ
อื
เกาคางอะไรอย่างเงี้ยเออ
ม
เออ
รู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยครับใช่
ค่ะอืมเหมือน
เนี่ย
feel อ้อนเป็นพิเศษ
ใช่ใช่
อ้อนเป็นพิเศษ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่อ้อนเป็นพิเศษเลย
เออ
แต่จริงก็แล้วแล้วแต่นิสัยของแต่ละตัวนะ
เนี่ยค่ะ
ใช
เพราะแมวแต่ละ
ค่ะ
่
ตัวก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ของผมนี่ฉี่ราดที่นอนเลยครับ
ถูกต้อง ฮะ
แล้วมีกระบะมีอะไรให้เขาไห
ฉี
<laughs> มีแต่ว่าไม่ค่ะ
ม แต่ เออ
ก็เวลานอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะบางบางวันมันมานอนด้วย
ก็
อืม
น้องมานอนด้วย
ฉันคือท่านหลอด
ฉันคือท่านหลอดนี่คือที่ของฉันฉี่รถที่นอนเลย
อ๋อ อืม
สร้างอาณาเขตของตัวเอง
เราลองไม่เรียกว่าท่านหลอดลองเรียกแค่จูมูดูเขาอาจจะไม่ฉี่บนที่นอนก็ได้เพราะเขาถือว่าเป็นคนธรรมดาเหมือนเรานะคะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรคุณพ่อแมวมือใหม่ก็สามารถเป็นคุณพ่อแมวมือโปรได้นะคะถ้าเรามีผลิตภัณฑ์อาหารแมวดีๆอาหารแมวเกรดพรีเมียมนะคะอย่างอาหารแมวพรีเมียม
<laughs> อ่าเป็นไปได้ ครับ ถูกต้องครับ
nekko นะคะให้คุณพ่อแมวค่ะคุณพ่อแมวฝากหน่อยดีกว่านะคะกับผลิตภัณฑ์อาหารแมวพรีเมียม
ครับ
nekko ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับสำหรับใครที่อ่าเลี้ยงแมวนะครับผมแบบแบบเราอะไรเงี้ยถ้าอยากให้แมวอ่าของคุณเนี่ยสุขภาพดีขนสวยตาใสปิ๊งเนี่ยแนะนำเลยนะครับ
ได้
nekko ครับผม
นี่
นี่นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผมพี่เชมครับ
ครับ ฝากด้วยครับ ก็นั่นแหละครับทุกคนน่าจะรู้จัก nekko กันดีนะครับ ก็เป็นอาหารแมวสุดพรีเมียมอยู่แล้ว แล้วก็ที่ทุกคนเห็นแมวเราเติบโตมาได้ตัวใหญ่ขนาดนี้สุขภาพดีได้ขนาดนี้ขนสวยตาใสได้ขนาดนี้ก็เพราะ nekko เนี่ยครับก็อยากให้ทุกคน ลองไปใช้กันดูลองไปให้แมวกินดูครับ เพราะว่าแมวติดใจแน่นอนครับ
ตกใจเมื่อกี้ทุกคนลองไปใช้ดูหรือว่า
ลองซื้อลอง
ลองลอง
ลองซื้อ
ซื้อดู
ซื้อไป
ให้แมว
ค่ะให้แมว
ให้แมวกิน
ลองซื้อดู
ใช้
อ่า
ค่ะ
ลองซื้อมาให้แมวกินใช่
จ้า
หรือว่าถ้าอยากอ่าลองชิมเล่นๆว่าเออแมวรู้สึกไงก็ลองชิม
ก็ลองดู
ได้เลยไม่เป็นไรเพราะว่าเนโกะเขาเป็น
ได้นะ
food grade อยู่แล้ว
อ่
ถูก
คนสามารถทาน
า
ใช
ได้
่
นี่ไงล่ะ
นะครับก็จริงๆนะทุกท่านครับเออสำหรับอาหารแมวเนโกะเนาะมีหลากหลายสูตรนะครับได้
ค่ะ
ครับ
ครบทุกช่วงอายุเลยนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้นะที่ร้านค้าชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
pet shop นะฮะทุกที่ทั่วประเทศมีอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
หรือว่าสามารถที่จะซื้อ